สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาทำแบบฝึกทักษะภาษาไทยกันนะคะ
ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้าที่ 6 นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆเขียนสระอึและหัดอ่านคำไปพร้อมกันนะคะ เรามาฝึกอ่านสะกดคำไปพร้อมๆกันนะคะ จอ อึ งอ จึง ดอ อึ งอ ดึง ถอ อึ งอ ถึง ขอ อึ งอ ขึง นอ อึ กอ นึก ดอ อึ กอ ดึก ตอ อึ กอ ตึก ลอ อึ กอ ลึก ฝอ อึ กอ ฝึก สอ อึ กอ สึก สอ อึ กอ สึก พอ อึ มอ พึม
ผอ อึ นอ ขึน ไม้โท ขึ้น ผอ อึ งอ ผึง ไม้โท ผึ้ง ออึ งอ อือ ไม้เอก อึ่ง บอ อึ งอ บึง ไม้โท บึ้ง
หอ มอ อึ กอ หมึก คอ รอ อึ งอ คึง ไม้เอก ครึ่ง หอ นอ อึ งอ หนึง ไม้เอก หนึ่ง ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งผลงานมาให้คุณครูชื่นชมด้วยนะคะ